ท3 บาทมาขาย20-30 บาทชาวบ้านได้กิน นิดๆหน่อยๆชานิดๆหน่อยๆเห็นไหม มันรวยเอารวยเอาแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงนะ เจ้าของบริษัทนะไม่มีทางรวยเอารวยเอาคนเดียวเจ้าของบริษัทรวยเท่าไหร่ พวกเรานะมันจะรวยทั้งหมู่บ้าน อย่างน้อยก็มี เงินเดือนกินแหละพูดถึงอ่ะ ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย คิดให้มันเป็นสิใช่ไหมมารวมตัวกันเลย ผมบอกแล้ว อย่าไปฝักใฝ่บริษัทหนึ่งบริษัทใด มันล้าสมัยใช่ไหมมันล้าหลังพูดถึงนะถ้าไม่อยากล้าหลังต้องสมัครมันสัก3 ถึง 5 บริษัท แต่อย่าไปโจมตีต้องมีคุณธรรม อยู่บริษัทไหนผมบอกแล้วย้ำอีกทีหนึ่ง อยู่บริษัทไหนเวลาเข้าบริษัทไหนอย่าไปพูดถึงบริษัทอื่นในทัศนคติที่บวกหรือลบไม่ต้องไปสนใจพูดถึงแต่บริษัทที่เรานั่งอยู่ที่นั่นเท่านั้นเวลาเราไปอยู่บริษัทอื่น ก็สมาชิกทีมอื่นเนี่ยก็ไปอยู่ก็คุยแต่เรื่องนั้นเห็นไหมเขาเรียกว่าคนมีจรรยาบรรณไอ้แบบนี้ไม่มีใครว่าไม่มีใครตัดรหัสมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะสร้างความสำเร็จแบบดาวกระจาย ไอ้ที่มันจนๆทุกวันนี้ไปยึดมั่นถือมั่นไปท่องไว้โอ้ยอีก3 ปี 5 ปีเราจะรวยมึงจะบ้าหรือเปล่าเดือนหนึ่งคุณยังไม่มีปัญญาข้ามไปได้เลยมันจะไปฝันหวาน3 ปี 5 ปี เอาปัจจุบันให้รอดก่อน ทำเครือข่ายขายตรงผมจะบอกให้นะ ปัจจุบันยังเอาตัวไม่รอดเลย อย่าไปจินตนาการมันมากนะบอกโอ้ย3 ปี 5 ปีไอ้พวกจินตนาการ3 ปี 5 ปีบอกว่าจะรวยนะ ทุกวันนี้มันมีเงินเขาเรียกมีหนี้สินไม่ต่ำกว่า100,000 ถึง 3 ล้านบาท ถัวเฉลี่ยเลยนะ เพราะรวยไม่จริงไงไกลเกินไป ทำเครือข่ายอย่างน้อยพอกินพอใช้ก่อน จะพอกินพอใช้ได้ไงเอามันต้องรวยแบบดาวกระจายที่ผมบอกไง ผมไม่ได้บอกให้คุณลาออกจากที่เก่านะที่เก่าทำเต็มที่ จะมาสมัครเพิ่มที่ใหม่มันผิดตรงไหน ย้ำอีกทีนึง เราจะสร้างเครือข่ายเพิ่มอ่ะพอดีเราเก่งอ่ะทำไมอ่ะ ใช่ไหมเรามีความสามารถอ่ะเอาทำไมอ่ะแล้วบริษัทข้องใจเหรอก็ย้ายมันเลยถาวรเลยดีไหมเนี่ยใช่ไหม เขาไม่ข้องใจหรอกถ้าเกิดเราไม่ไปโจมตีบริษัทเดิมที่เราอยู่ ไม่ไปใส่ร้ายป้ายสีไม่ไปดึงคนมาคือทำด้วยมีจิตจริยธรรมในจิตใจเขาไม่สนใจหรอกบริษัทอ่ะเพราะสมาชิกเขาเป็นแสนเป็นล้านเขาไม่มีเวลาที่มาต่อปากต่อคำกับเราหรอก เนี่ยแค่นั้นเปลี่ยนความคิดใหม่การสร้างเครือข่ายถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นจุดชี้ขาด ในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ยิ่งคนไทยนะวิกฤตมันเยอะ ผมบอกแล้วรัฐบาลเอาตัวไม่รอดเลยเป็นหนี้มากกว่าเราอีกจะพึ่งทำไมรัฐบาลน่ะใช่ไหมเพราะเป็นหนี้มากกว่าเราเดี๋ยวก็กู้เดี๋ยวก็กู้ ช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก เอาวิธีคิดการกระทำผมไปใช้มันจะช่วยได้ เยอะเลย ลดละเลิกการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันก่อนคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ หมู่บ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ไม่สำคัญนะ เอาเป็นว่ารักใคร่สามัคคีกันไว้ กอดเพราะว่าเครือข่ายมันจะเป็นต้องผนึกกำลังกันไง กอดคอกันไว้ ร่วมแรงร่วมใจ เลือกทำเครือข่าย เชื่อผู้นำผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ดีนะ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพูดถึงว่าผู้นำแบบไหนที่คู่ควรจะไปร่วม สร้างเครือข่ายร่วมกัน และจะประสบความสำเร็จร่วมกันเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ ต้องยอมรับนะ เดี๋ยวนี้ คนในวงการเครือข่ายขายตรงเนี่ยมีการพัฒนาไปเยอะ น่าชื่นชม หลายคนเมื่อก่อนก็ไม่กล้าหรอก พอได้ฟังผมพูดหน่อย มันเกิดความฮึกเหิม มีความกล้า พูดง่ายๆนะ อย่างน้อยมีผมเป็นกระบอกเสียงกำลังใจ ก็กล้าที่จะทำอ่ะ ก็สำเร็จ บางทีอย่างที่บอกบริษัทนี้ผู้นำนะบริษัทนี้มันไม่มีสินค้าแบบนี้ก็เขาไปสมัครค่ายอื่น แต่บริษัทเดิมก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ไปสมัครไว้ 2-3 ค่ายขายสินค้าต่างกันไปไม่ไปโจมตีกันเองไม่บัฟกันเองไม่ไปตัดราคากันเอง เขาก็มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบดาวกระจาย ฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำแบบไหนนะที่เราควรจะเลือก วิธีสังเกตเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าเราจะเลือกไปร่วมงานกับหัวหน้าเครือข่ายแม่ทีมหรือผู้นำเนี่ยนะ สำคัญมากเลย ถ้าเลือกผิด คิดจนตัวตายหรืออาจจะเป็นหนี้ด้วย ฉะนั้นอย่าไปมองไอ้คนที่มันพูดแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวไอ้นี่นะมันตอแหลชัดๆพูดถึงนะ ตัวมันตัวไม่รอดเลย แม้จะให้ได้ผลประโยชน์เท่านู้นเท่านี้ มันยังหลอกเราเข้าไปให้ไปช่วยมันน่ะ มันเกินไปแบบนั้นน่ะอันไหนที่แบบง่ายๆนะอย่าไปเชื่อไอ้ผู้นำแบบนี้นะมันจอมปลอม ที่บอกว่ามาเข้ามาทำเป็นสายงานผมไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่างเดี๋ยวเลี้ยงให้เอาเงินมาลงอย่างเดียวเดี๋ยวผมเลี้ยงรหัสได้ไอ้นี่นะมันลวงโลก มันเอาไปเลี้ยงให้มันนะไม่เลี้ยงให้เรา บางคนบอกผมรู้ได้ไง ผมต้องรู้สิไม่รู้จะมาพูดได้ไง เพราะมันต้องรู้ทุกเวอร์ชั่นไง ไอ้พวกลวงโลกเนี่ยมันแสบมากๆเลยนะ เอาเงินชาวบ้านมา 30,000 50,000 ไอ้ชาวบ้านก็ไว้วางใจพอเห็นแต่งตัวพูนผามขับรถเพิ่งผ่อนได้ไปแค่ 2-3 เดือนเองดาวมา 300,000 กว่า จะโดนยึดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยโอ้น่าเชื่อถือนี่เอาละฝากเงินมาลงรหัสมันไปเรียงรหัสได้ผลประโยชน์มันเองไง แล้วเราไอ้โหรอตั้งนานมันก็อ้างนู่นอ้างนี่ เฉยๆไปเรื่อยแหละแต่เงินมันเอาไปกินแล้วได้แต่ของมากองเต็มบ้าน ไอ้แบบนี้นะอย่าไปเชื่อมันง่ายๆนะ เราต้องเชื่อผู้นำที่มีศักยภาพทางด้านความคิด มีวิธีการแนะนำสมเหตุสมผล ถ้าเราอยากจะรวยต้องฟังในสิ่งที่มันสมเหตุสมผล มีเหตุมีผลรองรับ จับต้องได้ด้วย เพราะเหตุผลรองรับคนมันมีหลายอย่างนะมันพิ้วไปเรื่อยอะ ถ้าจับต้องไม่ได้ก็อย่าไปเชื่อมาก 50-50 เนี่ย ถ้าเจอผู้นำที่มีความจริงใจความจริงใจเขาจะไม่ละโมบโลภมาก คนจะรู้เลยว่าไอ้นี่มีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนหรือต้องการผลประโยชน์ส่วนตนมากเกินไป แค่คำพูดพฤติกรรมการกระทำ3อย่างนี้นะ รู้เลยว่าไอ้นี่จริงใจจริงหรือเปล่าหรือไอ้จอมปลอมลวงโลก ใช่ไหมแค่ต้องดูนะศึกษานิดนึง ถ้าเกิดเราเห็นใครก็ตามโอ้โหไอ้นี่มันมีความจริงใจ อยากจะเติมเต็มให้เราจริงๆด้วยยุทธวิธีไหนก็ตามนะ ไอ้แบบนี้น่าสนใจเข้าไปร่วมงานด้วย นี่ถ้าเกิดเราไปร่วมงานกับคนดีมันก็มีโอกาสพิชิตความสำเร็จ ถ้าคนไทยทั้งประเทศนะ เอาวิธีคิด ว่าสร้างเครือข่ายต้องรีบเลยนะ ช้าไม่ได้นะผมจะบอกให้นะ เพราะชาวบ้านไอ้คนที่มีอาชีพหลักๆทำมีรายได้เงินเดือนแต่ผมไม่ชวนหรอก เพราะนั้นเขาไม่เดือดร้อนอะไรมากมายนักอย่างน้อยเลี้ยงตัวเองได้ไอ้ที่คุยปากไอ้ฉีกเนี่ยนะ น้ำลายเกือบฟูมปากกันเนี่ย เพราะชวนให้คนที่ไม่มีอาชีพมั่นคง มีรายได้บ้างไม่มีรายได้บ้าง หาโอกาสเข้าไปแสวงหาความสำเร็จ กับอาชีพเครือข่ายขายตรงเพราะมันเป็นช่องทางเดียวเป็นช่องว่างเดียว ที่การใช้เงินทุนร้อนไม่ได้มากมายอะไร เนี่ย เราต้องเปิดใจกว้างรับฟัง เสาะค้นแสวงหาความรู้ รูปแบบการสร้างความสำเร็จ หลากหลายมันมีหลายมิติ แล้วก็เอานำไปใช้ทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่แหละเครือข่ายนะ ในอนาคตมันจะมีประสิทธิภาพมากๆเลย สมมติว่าหมู่บ้านเรา คน500คนเนี่ย คน500คนมาซื้อสินค้าผมไม่ได้บอกว่าบริษัทนิวเคซีเดียวหรอกบริษัทเพียวไลด้วยก็ได้อะ หรือบริษัทขอกอ3บริษัทที่เราตกลงกันเลยนะทั้งหมู่บ้านเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เห็นบริษัทนี้ มันส่งเสริมให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีแล้วก็ได้เร็วไม่เอาเปรียบกันไป ประชุม ตีเขาเรียกว่าตีกลองแบบผู้ใหญ่ลีเลยไปประชุมว่าเอ้ยเราจะทำเครือข่ายขายตรงดีไหม นัดประชุมมันเลยดีไหมเนี่ยพูดถึงกันนะดีไปพูดไปบ่นอะไรกันก็ไม่รู้เวลาประชุมทีนะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะ พูดแต่เรื่องอะไรชาวบ้านขี้เกียจฟัง ตีกลองประชุมทีนะไป10-20 คน แค่นั้นแหละ ถ้าเราจะตีกลองประชุมสร้างความร่ำรวยให้ชาวบ้านที่เป็นลูกบ้านของเรามันจะมันกว่าไหม ของจริงเลยนะเนี่ยจับต้องได้ลงมติกันเลยดีกว่า ว่าเอ้ยต้องการทำบริษัทขายตรงนี้ จัดมาเลย3บริษัท แต่เราจะต้องร่วมมือกันซื้อในบริษัทนี้นะ เพราะเราดูได้เห็นเป็นประโยชน์ร่วมกัน สนุกเลยงานนี้มันแน่พูดถึงกันนะ เราจะรวยแบบไม่มีเหตุผล อีกหน่อยนะประธานโทษ พวกเรานะรัฐบาลนะไม่มีเงินเนี่ยใช่ไหม ไม่มีเงินนะเวลาเรารวยทุกคนทุกหมู่บ้านนะมันจะต้องมากู้เงินเราแน่ๆ จริงๆคิดแบบนี้นะมันจะสนุกในการทำเครือข่ายไง แต่ถ้าเราคิดว่ามันขายตรงขายตรงนี่ ยังไงก็จนถาวรเพราะเรารังเกียจคำว่าขายตรงเห็นไหมว่าผมพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าไปขายนะแค่มาซื้อกินซื้อใช้แนะนำคนมากินใช้มันก็จบ เห็นไหม ง่ายจริงๆนะครับ วันนี้รายการรวย24ชั่วโมงขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ